มื้อนี้เราจะตามมาเบิ่ง
เอิกลี
อาชีพช่างไฟ ช่างแฮกกับช่างปู อาชีพหลักเพิ่นก็เฮ็ดงาน
เอา
อาชีพเสริมเพิ่นก็นอนเว็น
พอเราเลยตัวนึง ใส่ซื้อ
สีกล่องเราสิบ่จมอีกบ่เนาะ
ไม่ซื้อแล้ว
ช่างใหญ่ใจสู้
มีใส่เอิกลีด
เอากู้ผิดแล้วให้เขา
ใส่ลูกสะกิดให้ดีๆนะหนุ่ม ลูกสะกิดอย่าให้พลาดนะ
ใส่เอิกลีด
เราจะส่งงานกันแล้วนะ อย่าให้พลาดนะช่างปู ห้ามพลาดนะ
มันก็มีบ้างแหละ
ไม่มีบ้างหรอก
มันก็มีบ้างแล้วที่ไม่พลาด
ช่างหาอะไรมีพลาด
ไม่พลาด
ไม่เอา ไม่เอาแบบนี้ ต้องเป๊ะๆ คุณทำงานมากี่ปีแล้วเนี่ย ช่างแฮก คุณทำงานมากี่ปีแล้ว
จัก
10 ปีแล้วเหรอ 10 ปี 5 เดือนแล้วนะ
ผมทำงานมา 15 ปีแล้ว ไม่เคยพลาด
ไม่เคยพลาด
สุดยอดมากเลย เอาไปเต็ม 10
ส่วนมากจะจุ๊บหมด
มาจะซุปหมด
ไม่เคยพลาดเลย
พลาด